สวัสดีครับนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันนะครับในวันแรก นะครับในการเรียนวิชา ติดตั้งไฟฟ้าภายในอาคารนะครับ ก่อนอื่นนะครับครูขอตัวก่อนแล้วกันนะครับครูชื่อ อาจารย์สาโรจน์ซื่อสัตย์นะครับ สอนอยู่ที่แผนก ไฟฟ้ากำลังนะครับ วิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรี นะครับนะ วิชาคือการติดตั้งไฟฟ้าในอาคารนะครับรหัสวิชาคือสองศูนย์หนึ่งศูนย์สี่นะครับสองศูนย์ศูนย์ห้านะครับ อ่านะครับวันนี้นะครับเรามาเรียนเกี่ยวกับ นะครับการติดตั้งไฟฟ้านะครับ อ่านะครับ ดูนะครับเกี่ยวกับการติดตั้งไฟฟ้าภายในอาคารนะครับมีจุดประสงค์รายวิชาคืออะไรครับ เพื่อให้เข้าใจนะครับในการเดินสาย นะครับติดตั้งระบบไฟฟ้า และการสื่อสารภายในอาคารนะครับ ข้อที่สองคือ เรียนไปแล้วให้มีทักษะ นะครับในการเดินสายในการติดตั้งระบบไฟฟ้านะครับระบบสื่อสารภายในอาคารนะครับ ข้อที่สามนะครับข้อนี้สำคัญนะครับคือ มีเจนคติที่ดีต่ออาชีพนะครับ ปฏิบัติงานด้วยความปลอดภัยรอบคอบรับผิดชอบซื่อสัตย์และอดทนนะครับนะ ข้อนี้ทุกคนต้องมีนะครับมีคุณธรรมนะในการเรียนนะครับต่อมาสมรรถนะ รายวิชาครับ คือหนึ่งแสดงความรู้เกี่ยวกับการติดตั้งระบบไฟฟ้านะครับและระบบสื่อสารภายในอาคาร มาตรฐานในการติดตั้งนะครับ ข้อที่สองนะครับ ต่อสายตัวนำไฟฟ้าแบบต่างๆได้สามารถต่อ สายไฟฟ้าแบบต่างๆได้นะครับข้อที่สาม ติดตั้ง วงจรไฟฟ้าแสงสว่างนะครับไฟฟ้ากำลัง และวงจรสื่อสารภายในอาคารตามมาตรฐานในการติดตั้งไฟฟ้านะครับ สุดท้ายข้อที่สี่คือติดตั้งบริภัณฑ์ไฟฟ้าได้นะครับ ต่อมานะครับ คำอธิบายรายวิชานะครับ ตรงนี้คือขอบเขตในการเรียนนะครับว่าเราเรียนวิชาติดตั้งไฟฟ้าภายในอาคารแล้วเนี่ยมีขอบเขตยังไง เรียนแล้วเราต้องรู้อะไรบ้างแล้วเรานำไปใช้อะไรได้บ้างนะครับ ศึกษา และปฏิบัติวิธีการป้องกันอุบัติภัยนะครับ เกี่ยวกับการปฏิบัติงานทางไฟฟ้าระบบจ่ายกำลังไฟฟ้า ชนิดและการใช้งานของสายไฟนะครับการต่อสายไฟแบบต่างๆการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ นะครับการติดตั้งเดินสายไฟฟ้าระบบแสงสว่างระบบกำลังนะครับ การเดินสายไฟแบบ เข็มขัด หรือว่าการเดินสายไฟโดยการใช้ท่อท่อร้อยสายนะครับบนผนังไม้บนผนังปูนอะไรอย่างนี้นะครับการติดตั้งบริภัณฑ์ไฟฟ้า งานติดตั้งโคมไฟเต้ารับสวิตช์ควบคุมเบรกเกอร์ตู้คอน sumer นะครับ load center เครื่องป้องกันไฟรั่ว งานติดตั้งสายดินการตรวจสอบบริภัณฑ์ไฟฟ้าตู้คอน sumer นะครับ สายดินการป้องกันไฟรั่วนะครับการสื่อสารในการติดตั้งในอาคาร การติดตั้งสายโทรศัพท์สายวงจร ทีวีวงจรปิดภายในอาคารนะครับ ต่อมานะครับนี่เรามาดูต่อมานะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ บทแรกเลยเนื้อหา วันแรกที่เราจะเรียนนะครับคือ เรื่องที่หนึ่งคือความรู้เกี่ยวกับ ไฟฟ้านะครับไฟฟ้าเป็นพลังงานรูปหนึ่งนะครับที่มีแหล่งกำเนิดมาจาก หลายแหล่งนะครับสองอันตรายจากไฟฟ้าเนี่ยมีต่อชีวิตและร่างกายมนุษย์มีสามลักษณะ ปัจจัยที่ก่อให้เกิดความรุนแรง ประสบอันตรายจากไฟฟ้าภาย หลายๆปัจจัยนะครับส่วนข้อที่สามคือ อุบัติเหตุจากไฟฟ้าเนี่ยที่พบมากที่สุดคืออุบัติเหตุที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้นะครับอุบัติเหตุจากไฟฟ้าแรงต่ำอุบัติเหตุจากไฟฟ้าแรงสูง และอุบัติเหตุต่างๆที่เราประมาทนะครับนี่คือไฟฟ้าเบื้องต้น ต่อมานะครับความรู้นะครับเกี่ยวกับไฟฟ้า ไฟฟ้าเป็นพลังงาน ชนิดหนึ่งนะครับซึ่งมนุษย์ใช้เป็นต้น ของพลังงานในรูปอื่นๆเช่นแสงสว่างความร้อน พลังงานกลนะครับเสียงรูปอื่นๆ ได้หลายอย่างนะครับพลังงานไฟฟ้าซึ่งเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่ บ้านเรือนนะครับนะเราจะเห็นว่า ไฟฟ้าเนี่ยมีประโยชน์มากมีประโยชน์และโทษมหันต์นะครับ ประโยชน์ก็คือ เปลี่ยนพลังงานรูปพลังงานต่างๆนะครับเป็นพลังงานแสงสว่าง พลังงานความร้อนพลังงานกลนะครับเช่นมอเตอร์ นะครับมอเตอร์เราเห็นใช่ไหมครับว่ามอเตอร์มันหมุนได้ก็เกิดจากการเปลี่ยนแปลงพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกล นะครับ พลังงานความร้อนนะครับพลังงานความร้อนเกี่ยวอะไรครับอ่า อ่ะเช่นง่ายๆเลยนะครับอย่าง กาต้มน้ำเนี่ยที่เราใช้อยู่นะครับนะกาต้มน้ำที่เราใช้อยู่เนี่ยคือมันก็จะเปลี่ยนพลังงานความและพลังงานไฟฟ้ากลายเป็น ทำให้น้ำเนี่ยร้อนได้ในการต้มนะครับนี่คือ ประโยชน์ของไฟฟ้านะครับ ต่อมานะครับความรู้เกี่ยวกับ นะอันตราย นะครับที่ครูบอกว่าไฟฟ้าเนี่ย มีทั้งโทษและประโยชน์นะครับ อันตรายเกิดจากอะไรครับ เพลิงไหม้จากลัดวงจรอันตรายจากกระแสไฟช็อตนะครับหรือว่าข้อสาม การได้รับบาดเจ็บจากการสัมผัสกระแสไฟนะครับจนพิการได้หรือถึงแก่ชีวิตได้อันนี้คืออันตรายนี่คือโทษของไฟฟ้านะครับ อ่าต่อมาสิ่งที่ควรทราบนะครับเกี่ยวกับอันตรายไฟฟ้าคือผู้ปฏิบัติงานไฟฟ้าต้องทราบถึงอันตรายจากกระแสไฟ สอง ผู้ปฏิบัติงานไฟฟ้าต้องสาเหตุอันตรายจากกระแสไฟนะครับ ผู้ปฏิบัติงานไฟฟ้าต้องทราบวิธีป้องกันอันตรายต่างๆจากกระแสไฟที่ถูกต้องนะครับ ผู้ปฏิบัติงานไฟฟ้าต้องใช้ไฟฟ้าอย่างถูกวิธีและปลอดภัย นะครับ คือพูดง่ายๆนะครับก่อนที่เราจะไปสามารถ ต่อไฟฟ้าได้เนี่ยเราต้องมีความรู้พื้นฐานไว้ก่อนว่า ไฟฟ้าเนี่ย นะครับจะไปทำจะไปซ่อมเนี่ยต้องมีความรู้อะไรบ้างนะครับไม่ใช่ใครก็ไปซ่อมได้นะครับเกิดเกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะครับเสี้ยววินาทีก็ถึงแก่ความตายได้อันตรายมากๆนะครับเกี่ยวกับไฟฟ้าเนี่ยครูก็เน้นย้ำให้นักเรียนต้องมีความรู้ก่อนนะครับศึกษาเบื้องต้นไฟฟ้าเบื้องต้นก่อนนะครับว่ามันมีลักษณะยังไงเราควรจะใช้ยังไงประโยชน์มันและโทษ ควรจะป้องกันอันตรายเกี่ยวกับไฟฟ้ายังไงบ้างนะครับมาดูนิยามศัพท์นะครับเกี่ยวกับไฟฟ้า เป็นรากศัพท์การของการศึกษาเข้าใจตรงกันควรทราบความหมายบางคำคราวนี้เราจะมาดูเกี่ยวกับความหมายนะครับของคำบางคำเกี่ยวกับไฟฟ้าที่มันมีความจำเป็นมากๆนิยามมัน นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับหัวใจหลักๆของไฟฟ้าเลยเรามาดูนะครับเริ่มแรกแรงดันไฟฟ้าเนี่ยนะแรงดันไฟฟ้า นะครับ แรงดันไฟฟ้านะครับ อ่าแป๊บนึงนะครับ อ่าแรงดันไฟฟ้านะครับ หมายถึงอะไรหมายถึงค่าความต้านทานศักย์ของไฟฟ้า ระหว่างสายกับสายหรือสายกับดินนะครับหรือระหว่างจุดหนึ่งกับจุดอื่นๆนะครับ อีกแหล่งหนึ่งมีหน่วยวัดแรงดันไฟฟ้าคือมีศักย์เป็นโวลต์เป็นโวลต์นะครับ ต่อมากระแสไฟฟ้า current กระแสนะครับหมายถึงอะไรอัตราการไหลของอิเล็กตรอนในวงจรไฟฟ้าจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะครับโดยมีหน่วยวัดเป็นแอมแปร์อ่าหน่วยการวัดเป็นแอมแปร์นะครับคือกระแส ไฟฟ้า